สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการเหมือนเดิมทุกรอบ ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานแล้วหลายสมัย ก็จะเป็นประธานอีก
มันเขินนะท็อปมันเขินนะ
อะไรอ่ะ ฮะ
ไม่ต้องยกมากเขินนะคะ
นะมาครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ อ้าว นะในรายการ ในรอบนี้ของเราช่วยกันกดแชร์ออกไปครับ อย่าลืมครับ เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชื่อแบรนด์ และตามด้วยคำถาม ถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ กดแชร์ออกไปก่อน
โอ้ กบพระทั้งนั้นเลย
กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ข้างหน้านี้เราจะดูไพ่ยิปซีเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวัน และเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันนะคะ
ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับในรายการในรอบนี้ของเรา กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม เข้ามากันได้นะครับ มีเวลาไม่มากนะ ไม่ใช่เข้ามาแล้วก็นั่งมองมองแล้วก็ออกไป นะ พอหมดเวลาก็ถามไม่ได้ อืม
ครีม คนที่เราแอบชอบคิดยังไงกับเราคะ
เพราะคุณแอบชอบเขาจึงไม่รู้เรื่อง เขาไม่รู้เรื่อง
เขาใส่ใจกับงานของเขามากกว่า เพราะว่าเขาคิดว่าเขาต้องตั้งใจทำงานนะคะ เขาไม่รู้ อะไรที่มันวอกแวกเลย แชร์แล้วค่ะแจง จะหมุนเงินทันไหมคะ ช่วงนี้ขายของไม่ได้เลยค่ะ
มันหมุนไม่ทันครับ มันนิ่งครับ สามวันนี้ ไปสวดพระคาถาเงินล้านในการเสริมดวงเสริมราศีหน่อย สัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสพยคาปรยันติพรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวหันติพุทธมาอะมุนะโมพุทธายาวิเรทิโยริโคนายัง เวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิยมตสามานีมามะพุทธสัสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพามหาหาเรเร นะไปสวดหน่อย เสริมดวงเสริมราศีโดยท่านอาจารย์โอ
ส่วนคาถาเงินล้านนะคะ จะทำให้การเงินดีขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
เป้าหมายผมไม่ได้ให้สาธุนะครับ แต่ให้ไปนั่งสวดเอานะครับนะ สักร้อยยี่สิบจบต่อวัน
แชร์แล้วรินความรักมีแฟนค่ะ
ระวังเขาซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้
มีบางอย่างที่เขาบอกเราไม่หมด เดี๋ยวไปทะเลาะกันล่ะนะ อืม ไม่ใช่อาจารย์บอกไปแล้วไอ้ เฮ้ย มึงมีอะไรปิดบังกูวะอะไรอย่างเงี้ย แวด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 ทะเลาะกันพังปั้งเลิก อันนี้ไม่ได้ทำนายนะ หมายถึงว่าถ้าทำนายแล้วอย่าไปทะเลาะกันนะคะ ไพ่คือไพ่ความรักมีแฟนค่ะ คือแบบว่า อาจารย์เขาว่าไง เจ็ดดาบนะคะ ค่าครูเท่าไหร่คะ
ค่าทำพิธีอะไร
ค่าครู จะดูดวงเหรอครับ ถามนี่ จะดูดวงเหรอครับ
เออโอ้พิมพ์พิมพ์แทนแล้วนะ
มา ทำไมต้องเป็นตอนนี้ด้วยเราจัดรายการอยู่เอาไว้ก่อนไม่ได้เหรอ ผมจัดรายการอยู่เลยก็ว่าไป เคย เคยตอบแล้วใช่ไหม แล้ว แล้วมันก็ไม่ดูใช่ไหม พอ พอเราตอบแล้วอะ
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไว้ว่างๆก่อนแล้วค่อยตอบนะคะอาจารย์ฮอป
เออ
แชร์เพิ่มสิบกลุ่มค่ะ แชร์เพิ่มขอบคุณค่ะ แต่ว่าคลิปละหนึ่งคำถามนะคะ คือรายการรายการหนึ่งเนี่ยจัดแล้วถามได้คนละหนึ่งข้อ แต่ว่าถ้าคุณถามในชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์แล้วเนี่ย อยากจะต่ออีกคำถามหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะไปทำที่เพจยิปซีโอสิริกรต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวคุณก็ไปถามได้คำถาม ถามได้อีกคำถามหนึ่งนะ เพจ เพจละหนึ่งคำถามนะคะ ไม่ต้องเชื่อโอก็ได้นะ
ก็นี่ไงก็มีคนมาถามไหมล่ะ
อืม นั่นแหละ
หนามาครับ
ค่าครูเท่าไหร่คะ ถ้าอยากให้เขาดูดวงอ่ะ ก็ต้องบอกเขาดี
รู้
ๆ รู้แล้วใช่ไหมโอ้ไม่พูดแล้วนะ
คือ
อ่ะ
มีใครถามอะไรเพิ่มไหม
คุณมหาเฮงดีสดสดฉุดไม่อยู่แชร์เพิ่มสิบกลุ่มค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ใครเข้ามาแล้วต้องการจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ ข้างหน้านี้เราจะรู้ไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไป การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษานะคะ ใครอยากจะดูเรื่องอะไรนะคะ ดูคนละหนึ่งข้อนะคะ สนใจนะคะก็กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามหนึ่งข้อนะคะ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นในเวลา สิบห้า นาที สามสิบ นาที หกสิบ นาที ไพ่ยิปซี ไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครู ณ หน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาล บวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเทพค่ะ คุณยีน แฟนเก่าชื่อก้องจะกลับมาไหมคะ มีโอกาสจะกลับไปคบกันไหม
ถ้ากลับไปคบมันก็ไม่บริสุทธิ์ใจอะครับ
โอ้บอกแล้วท็อป แต่ว่าไม่ต้องโซ่ก็ได้
อะไร
ก็นั่นแหละถึงบอกว่าชวดไปเลยไง
ก็ยังไงล่ะ
บอกแล้วให้ตอบทีหลังก็ไม่เชื่อ
อืมอืมอืม
โอ้ถามแล้วท็อป แต่ไม่เป็นไรหรอก มันไม่มีน้ำหนักนะ
ก็ถ้าคบกัน เขาก็ไม่บริสุทธิ์ใจอ่ะ จากไพ่ที่ตอบนะ อืม
เขามี อืม ให้อาจารย์ท็อปตอบนะคะอาจารย์ท็อปเป็นคนมีหน้าที่ตอบ
เอาก็มันไพ่เป็นไพ่ที่มันนั่งแล้วมันซุกเหมือนซุกสถานะเอาไว้
ไม่ โอ้กำลังจะพูดไปแล้ว
แล้วยังไงอะไรอาจารย์โอ เฮ้ย อ่ะหมดเวลายังจะได้ออกสักที อ่ะเหลืออีกประมาณห้านาทีนะแล้วก็มามาถามตอบกัน เอามา
แชร์แล้วพึ่งความรักแต่งงานมีครอบครัวแล้ว
ก็ตามกันอยู่ตลอดเนี่ยมันก็ไม่เห็นมีอะไรเสียหาย อืม
โอ้กดไลค์แทนนะแล้วครอบสับไพ่แล้วกันนะ
อืม อ่ะเดี๋ยวดูเวลาหน่อยใกล้จะหมดแล้วเมื่อกี้นี้ อ่ะหมดเวลาลงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ยิปซีโอสิริกรนะครับนะ
เพจนะคะ